ลุง
ขายซากยังยากเลยนะ
โอ้มันไม่เหลือแล้วว่า
สภาพอะ แต่เห็นใจนะเห็นใจ
แต่แกรักของแกจริงๆไง
อืม
ครับ อ่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวเท่านั้นคุณผู้ชมช่วงหน้ามาดูเหตุการณ์ที่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเตือนคนเลี้ยงหลายรอบนะว่าเจ้าควายเผือกตัวเนี้ยพฤติกรรมมันอันตรายท้ายที่สุดเป็นไปตามคำเตือนครับขวิดคนเลี้ยงตกน้ำเสียชีวิตครับ
โอ้
โครงการ บลูสุขุมวิท แปดสิบเก้า คอนโดมิเนียมใหม่พร้อมอยู่ใกล้ บี ที เอส อ่อนนุช ต่อเดียวถึงอโศกและสยาม เริ่ม สองจุดหกเก้า ล้าน จาก Grand Unity Development
กรุงเทพมหานครจัดงานกิจกรรมสร้างความต่อเนื่องจากงานมหกรรมทักษะดีมีอาชีพ Good Skill Great Job สร้างทางเลือกให้กับคนกรุงที่กำลังค้นหาอาชีพที่ชอบสร้างรายได้ที่ใช่ โดยกระจายตามพื้นที่ต่างๆ ในกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ Open House โดยเป็นการเปิดบ้านให้ความรู้เกี่ยวกับหลักสูตรวิชาชีพ ของโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างรายได้แบบมืออาชีพให้ประชาชน นอกจากนี้กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ Open House ยังมีการแสดงความสามารถทางด้านทักษะอาชีพของแต่ละหลักสูตรวิชาชีพ ให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมงานได้เวิร์กช็อปทดลองเรียน พร้อมมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำให้กับผู้ที่สนใจ ให้ได้รับทราบถึงรายละเอียดของหลักสูตรอาชีพต่างๆ
อยากให้มีหลักสูตรแบบแบบนี้ในระยะสั้นเพื่อฝึกทักษะเราว่าเราได้ไหม
กำลังศึกษาอยู่ว่าเราจะดูอะไร แต่ด้านสมุนไพรเนี่ยศึกษาและอยากเรียน เพราะเราใช้สมุนไพรอยู่พวกนี้
กำลังมองหาอาชีพอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็พอมาในงานนี้ก็จะได้เห็นแบบที่เป็นรูปแบบมากขึ้นนะคะ
มหกรรมผ้าไทย สุดยิ่งใหญ่ ภูมิปัญญา เลอค่า งานหัตถศิลป์ ดึงแก่นแท้ของสุดยอดศิลปินจากท้องถิ่นมาสร้างสรรค์โอท็อปไทย งานศิลปชีพประทีปไทย โอท็อปหลอมดวงใจด้วยพระบารมี ตระการตากับสินค้ากว่า สองพัน ร้านค้า อิ่มอร่อยกับโอท็อปชวนชิมจากทั่วประเทศ สนุกกับมินิคอนเสิร์ตและความบันเทิงอื่น ๆ อีกมากมาย สิบถึงสิบแปด สิงหาคมนี้ ณ อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี
โดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
นี่น้องสูบบุหรี่ไฟฟ้าใช่ไหม
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
คราบเหนียวๆจากบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษมากมายมันถูกดูดเข้ามาอยู่ในแอร์และอยู่ในปอดเช่นกัน บุหรี่ไฟฟ้าภัยก่อปอดที่ล้างไม่ได้
อร่อยถึงใจคนชอบหมาล่า เผ็ดไฟลุกลิ้นชาทุกตีใหม่ปูไทยรสหมาล่าอร่อยถึงใจพวกเราทุกคน
All New Mitsubishi Triton Black Edition.
จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ใหม่ไบต์เริ่มเพียง เก้าสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ และอีกหลายเซตสุดคุ้ม สั่งเลย สิบเอ็ด สิบสอง
พี่ฟ้าเปลี่ยนหลายช็อต ช็อตผม glam ช็อต Gen Z ช็อตสายเกา ผมเลยช็อตเสีย ฟ้ามี Sunsilk Power Shot Treatment ใหม่ ด้วยพลังแอมพูเข้มข้น ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้สวยปังในหนึ่งช็อต ลองฟรีล้านช็อตถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
ยกธรรมชาติมาให้คุณสวมใส่ด้วยไฮยีน Nature Booster หอมเหมือนถูกโอบกอดจากธรรมชาติ ใหม่ไฮยีน
งานเล็ก งานหนัก รถติด ใช้พลาสเตอร์บรรเทาปวดเคาน์เตอร์เพน สูตรร้อนมีตัวยาไกลโคซาลิซิเลตและแอลเมนทอล สูตรเย็นมีตัวยาแอลเมนทอล แผ่นบางยืดหยุ่น ติดแน่นเรียบเนียน
ปวดปุ๊บแปะ
ปวดเมื่อไหร่แปะได้ทันทีเป็นยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทิลลี่บิ๊กบอมเวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตข้าวพองกรอบกรอบคาราเมลเยิ้มๆใหม่ทิลลี่บิ๊กบอม
มีประชุมเช้า
เพลียบีร็อกค่าเพอร์ฟอร์แมนซ์สำหรับผู้มีอาการอ่อนล้าอ่อนเพลีย มีวิตามิน บี รวม สี่ และแร่ธาตุรวม สิบสอง ชนิด บำรุงระบบประสาทและร่างกายบีร็อกค่าเพอร์ฟอร์แมนซ์แนะนำขนาดซอง สอง เม็ด
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ทีแรกก็ไม่เชื่อนะครับ ใช้นิดเดียว ปากจะสะอาดได้ยังไง แต่พอได้ใช้เทพไทย รู้สึกได้เลยว่าปากสะอาดมาก ฟองก็เยอะ ไม่เคยใช้อะไรครั้งแรก แล้วรู้สึกได้แบบนี้มาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ชอบเทพไทยมาก ใช้กันทั้งบ้านเลยครับ
ใหม่โลตัสขนมรูปน่องไก่รสก๋วยเตี๋ยวเรือ หอมอร่อยเข้มข้นและรสไก่ย่างจิ้มแจ่วกลิ่นข้าวคั่วอร่อยแซ่บสองรสใหม่ ลองดิ
บ้านและสวนแฟร์ Mid-Year จัดใหญ่ จัดเต็ม ครบทุกโซน เฟอร์นิเจอร์ ของแต่งบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า วัสดุก่อสร้าง และรับสร้างบ้าน ต้นไม้ ของแต่งสวน พิเศษ สินค้าเพื่อสัตว์เลี้ยง และสินค้าแคมปิ้ง บ้านและสวนแฟร์ Mid-Year วันที่ สองถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ไบเทคบางนา โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว สูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย และนมสูตรเดียวที่กิมมั่นใจ ไฮ คิว ยู เอช ที ดี เอช เอ สูงขึ้น กอส แอล ซี โฟร์ สองเท่า กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
หกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะ ฟันฟันโอ อร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้นะเชื้อโรค
ไม่ต้องห่วงสบายมาก
ทำไมถึงไม่ต้องห่วงล่ะคะ
เพราะเราใช้เดตตอเป็นประจำไง เดตตอ Hygiene Disinfectant ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอ ไอวีนมเปรี้ยวไอวี่อร่อย หอม พีชเต็มๆ นมโคแท้ๆไอวี่ ไอวี่อร่อยว้าว I love ไอวี่ ยกธรรมชาติมาให้คุณสวมใส่ด้วยไฮยีน Nature Booster หอมเหมือนถูกโอบกอดจากธรรมชาติ ใหม่ไฮยีน
โลตัสขนมร่วมน่องไก่รสก๋วยเตี๋ยวเรือหอมอร่อยเข้มข้นและรสไก่ย่างจิ้มแจ่วกลิ่นข้าวคั่วอร่อยแซ่บสองรสใหม่ลองดิ
คุณคือใคร
ผมชื่อสิริบัญชาไง
ไอ้นี่มันสิริบัญชาอะไร
คือแอลกอฮอล์ไง แอลกอฮอล์สิริบัญชา ตัวยาไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อทำความสะอาดแผลแอลกอฮอล์สิริบัญชา
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้ามี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเมก้าสามหกเก้าผสมได้อาหาร พี ดี เอ็กซ์
ให้แม่ครับ
โฟมอสโอเมก้าสามหกเก้า
คันจากเชื้อราคันต้องคา
คาอะไรอ่ะ คาตูนไง
ไม่ใช่คาบองเพชรต่างหาก
โอ้ยคาเนสเทนโอดีครับพี่ใช้ทาวันละหนึ่งครั้งฆ่าเชื้อราลดคันต้านการอักเสบเพราะมีตัวยาไบโฟนาโซลคันต้องคาคาเนสเทนโอดี
ใหม่ไบต์เริ่มเพียง เก้าสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ และอีกหลายเซตสุดคุ้ม สั่งเลย สิบเอ็ด สิบสอง
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ โลตัส สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับหนึ่ง เก้าปีซ้อน
ไม่น่าเชื่อนะครับคุณผู้ชมว่าเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาเตือนกันกับคนเลี้ยงควายเผือกตัวนี้นะครับบอกว่านิสัยมันดุร้ายมันก้าวร้าวให้ระวังตัวเอาไว้ สุดท้ายกลายเป็นความจริงนะ เพราะมันขวิดนะครับคุณผู้ชมตัวของคนเลี้ยงเนี่ยสภาพคือแผลเวอะหวะ แล้วร่างตกลงไปในน้ำแล้วก็เสียชีวิตฮะ
เอ๊ะพี่บอลแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยควายที่ชาวไร่ชาวนาเขาเลี้ยง
อืม
มันรู้ความนะ
แต่อันนี้มันไม่ใช่ควาย
บางคนถึงขั้นบอกว่าควายฉลาดกว่าลูกชายที่บ้านอีก
เออ
เออบอกให้เดินเข้าไปไหนก็เดินก็ดูน่าจะเลี้ยงง่ายนะเนี่ย
ใช่ไงฮะอ่ะไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดได้เลยเรื่องเกิดขึ้นที่โคราชนะครับแต่อยากจะเตือนเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนเลยในพื้นที่ของโคราชนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่งจะเปิดได้วันแรกเท่านั้นเองขายไปยังไม่ทันจะคืนทุนเลยจู่ๆเนี่ยสาวนักศึกษาขับรถฟอร์จูเนอร์มาด้วยความเร็วเสยเข้ากับมอเตอร์ไซค์จนคนขี่เนี่ยมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตนะครับหลังจากนั้นลากร่างคนขี่แล้วตัวฟอร์จูเนอร์คันนี้ก็พุ่งชนร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จนพังเละหมดเลยครับ
ค่ะ
คุณเป็นคนขับที่พังเสียหายยับเยินอย่างนี้ก็ต้องมาชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้น
อืม
อืมเพราะว่าถ้าเกิดขับรถโดยที่ร่างกายไม่พร้อมอ่ะก็โทษรถไม่ได้อีกสภาพรถดีแต่ว่ามันเกิดที่ตัวคนเหมือนกับเหตุการณ์ครั้งนี้เลยค่ะคุณผู้ชมหนุ่มขับรถ
ใช่
เอส ยู วี คนหนึ่งรถน่ะดีพร้อมทุกอย่างเลยแต่ว่าสติสมาธิในการขับรถของเขาบกพร่องเองค่ะ ซักอบแห้งรวยตะโกนออกมาบ้างบางส่วนน่ะ
ครับ
มันเลยแปลกๆไง
อืม
ว่าจะรวยสามสิบล้านและทำธุรกิจอะไรแล้วแม่ก็เลยแม่ก็เลยงงๆว่าเอ๊ะรวยลูกรวยตอนไหนจะมามอบ
แล้วพอเป็นแบบนี้นะพี่ต้นอันนี้ในในอินเทอร์เน็ตนะคะดิฉันแค่หยิบยกความคิดเห็นของคนที่เขาพูดคุยกันในสังคมออนไลน์ขึ้นมานะคุณผู้ชม
อืม
บางคนเขาบอกว่าเงินเยอะขนาดนี้ใช้วิธีเดียวกันกับคนอื่นหรือเปล่า
น่ากลัวมันก็มีสิทธิ์คิดนะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เป็นข้อกล่าวหานะแต่นี่คือการพูดกันในโลกโซเชียลมีเดียเอามาสะท้อนให้ฟัง
เออ โอ้ ใช่ค่ะใช่ อืมอ่ะดูการทำงานอีกเรื่องหนึ่งของตำรวจกันหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปที่ร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เป็นวันเกิดลูกสาวเจ้าของร้านแต่ปรากฏว่ายังจะไม่ทันเป่าเค้กเลยแค่รวมตัวกันมาเพื่อนพ่อเพื่อนแม่มาอวยพรวันเกิดให้เด็กน้อยสองขวบตำรวจลงเลยค่ะ
งานวันเกิดนะคะ แล้วอยู่ดีๆก็เออ